วันนี้ PowerBuy จะพาทุกคนมาพบกับนวัตกรรมตู้เย็น Multi Door จาก Hitachi ไปดูกันเลย พบกับตู้เย็น สี่ ประตูขนาด สิบเก้าจุดแปด คิว จาก Hitachi แบบ INVERTER และ No Frost ที่มีฟังก์ชันล้ำๆมากมาย มาพร้อมระบบเปิดประตูอัตโนมัติ เอกสิทธิ์เฉพาะจาก Hitachi ถึงแม้ว่าช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็งจะมีอาหารอยู่เต็ม ประตูก็ยังสามารถถูกเปิดได้อย่างอัตโนมัติเพียงแค่สัมผัส ล้ำหน้าด้วยระบบประหยัดพลังงาน INVERTER และ Dual Fan Cooling ระบบทำความเย็นแบบพัดลมคู่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ทำความเย็นสูงสุดทั้งช่องแช่แข็งและช่องแช่เย็น คู่กับเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ตรวจจับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ช่องแช่อาหารระบบสูญญากาศ เคล็ดลับคงความสดใหม่ของอาหาร เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวจาก Hitachi ที่ควบคุมความดันบรรยากาศภายในช่องแช่ให้คงที่เพื่อคงไว้ซึ่งความสดใหม่ และสารอาหารที่ครบถ้วน พร้อมนำไปปรุงอาหารต่อโดยไม่ต้องเสียเวลาละลายน้ำแข็ง พร้อมระบบกำจัดกลิ่น Triple Power Filter ที่ช่วยขจัดกลิ่นและแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นมากวนใจได้อย่างแน่นอนครับ เทคโนโลยีแผงฉนวนสูญญากาศ วี ไอ พี จาก Hitachi ฉนวนใยแก้วสูญญากาศ คุณภาพสูง ทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อน ช่วยป้องกันความร้อนจากภายนอก จึงทำให้ตู้เย็นประหยัดพลังงานได้มากยิ่งขึ้น เก็บความเย็นได้นานสูงสุดถึง สิบห้า ชั่วโมง แม้ในช่วงไฟดับ เสริมความล้ำด้วย ไอ โอ ที Connected ที่สามารถตรวจสอบการทำงานของตู้เย็นได้ทุกเวลาที่ต้องการ พร้อมรับประกันคอมเพรสเซอร์ สิบ ปี และรับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี ตู้เย็นดีๆ ล้ำๆ มั่นใจแบบนี้ ซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขาเลยนะครับ